ขอต้อนรับกลับมาสู่ DriveLegacy ช่องที่รวบรวมความล้ำสมัยและอิสรภาพบนท้องถนนไว้ด้วยกัน ถ้าคุณหลงใหลในความเร็วเทคโนโลยีและความหรูหราของการเดินทางคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตามและเข้าร่วมครอบครัว DriveLegacy เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานยนต์ที่กำลังเปลี่ยนโฉมวงการการท่องเที่ยวสุดหรูบนล้อ สองพันยี่สิบหก Mercedes Motorhome Rolling Truck ลองจินตนาการถึงเครื่องยนต์ที่รวมความสง่างามของรถซีดาน Mercedes เข้ากับพลังของรถบรรทุกระยะไกล และความสบายของห้องสวีทในโรงแรม ห้า ดาว นี่แหละคือสิ่งที่ สองพันยี่สิบหก Mercedes Rolling Truck มอบให้มันไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ Mercedes ได้ยกระดับแนวคิดของมอเตอร์โฮมให้ก้าวสู่อนาคตอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ภายนอกสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือรูปลักษณ์ที่ทรงพลังแต่เรียบหรู ตัวถังออกแบบตามแนวคิดดีไซน์ยุคใหม่ของ Mercedes ที่เน้นเส้นโค้งตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพ ไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติทอดยาวเหมือนกระบังหน้าแห่งอนาคต พร้อมโลโก้ Mercedes ที่โดดเด่นตรงกลาง สองพันยี่สิบหก Rolling Truck ดูไม่เหมือน อาร์ วี ธรรมดาแต่มันคือเรือยอชต์สุดหรูบนล้อ ที่พร้อมสะกดทุกสายตาไม่ว่าจะจอดอยู่บนยอดเขาหรือแล่นบนทางด่วนเยอรมนี ใต้ฝากระโปรง Mercedes มีให้เลือก สอง ระบบขับเคลื่อนรุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ให้แรงบิดสูงและประหยัดพลังงานในการเดินทางไกล แต่รุ่นที่เป็นไฮไลท์คือเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State รุ่นใหม่ให้ระยะทางสูงสุดถึง เจ็ดร้อย ไมล์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาทีเงียบทรงพลังและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Mercedes กำลังนิยามอนาคตของการเดินทางระยะไกลใหม่อีกครั้ง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงรถ แต่คือ ประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนห้องสวีทสุดหรูที่เคลื่อนที่ได้ ทุกพื้นผิวตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ไม้แท้หนังนาป้านุ่มมือและไฟ ambient ที่ปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลาโดยอัตโนมัติ หน้าต่างกระจกพาโนรามาแบบ smart glass สามารถปรับความเข้มได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เปิดรับวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา หรือสร้างความเป็นส่วนตัวเมื่อคุณต้องการ พื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดด้วยระบบ modular พื้นที่นั่งเล่นสามารถแปลงเป็นห้องอาหารหรือห้องนอนได้อย่างง่ายดาย พร้อมช่องเก็บของซ่อนที่ช่วยให้ทุกอย่างดูเรียบร้อย ครัวขนาดเล็กติดตั้งเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ตู้เย็นขนาดกระทัดรัด และเครื่องชงกาแฟในตัวพร้อมวิวเช้าที่ไม่มีอะไรเทียบได้ ด้านเทคโนโลยีคือจุดเด่นของ Mercedes แท้ๆ แผงคอนโซลหน้าเป็นหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ MBUX Ultra รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมระบบนำทาง เอ ไอ และการควบคุมด้วยเสียงอย่างสมบูรณ์ คุณสามารถวางแผนเส้นทางค้นหาจุดแวะพักที่มีวิวสวย และควบคุมทุกอย่างภายในรถเช่นไฟอุณหภูมิหรือเสียงเพลงได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำระบบยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมทำให้คุณออนไลน์ได้ทุกที่ที่ไป เรื่องความปลอดภัย Mercedes ไม่เคยประนีประนอม Rolling Truck มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยจอดอัจฉริยะการรักษาเลนและระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคันสำหรับการเดินทางไกลยังมีโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้คุณพักผ่อนได้ระหว่างเดินทางบนทางหลวง แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้เหนือกว่าคือพื้นที่เทอเรสด้านหลัง ที่สามารถกางออกได้เพียงกดปุ่มเดียว ด้านหลังจะเปิดออกเป็นดาดฟ้าขนาดเล็กพร้อมที่นั่งและไฟตกแต่ง ลองจินตนาการว่าคุณจอดรถริมทะเล เปิดระเบียงหลังแล้วนั่งจิบกาแฟพร้อมชมคลื่นซัดเบาๆ มันคือความสุขที่แท้จริงบนเส้นทางชีวิต Mercedes ไม่ได้แค่สร้างรถบ้านแต่สร้าง ประสบการณ์แห่งชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยนักทำงานอิสระหรือคนที่หลงใหลในวิศวกรรมระดับสูง สองพันยี่สิบหก Rolling Truck ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับทุกการเดินทางของคุณ นี่คือมากกว่าความล้ำสมัยแต่มันคือ อิสรภาพที่ไม่ต้องลดทอนความหรูหรา เพราะการเดินทางที่แท้จริงไม่ใช่การละทิ้งความสะดวกสบายแต่นำมันไปกับคุณทุกที่ แล้วคุณล่ะคิดว่า สองพันยี่สิบหก Mercedes Motorhome Rolling Truck คืออนาคตของการเดินทางสุดหรูหรือไม่ คอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนคุณเพราะเรายังมีเรื่องราวของยานยนต์สุดล้ำอีกมากมายที่นี่ ใน DriveLegacy ที่ซึ่งทุกการเดินทางมีเรื่องราวของมันเอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืม มรดกไม่ได้สร้างขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้าเสมอ